สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชม
ว้าที่ลงดีกับปูแบบที่เนี่ยเอาหลังคา
ช่องเอื้อยเขียวพารวยนะคะ มื้อนี้แอดมินกะโค้งสุดท้ายของปู่ อ่านาคราชของเฮานะคะท่านผู้ชมงวดที่แล้วก็มี เอฟ ซี เพิ่นเห็นหนึ่งสามหานะคะท่านผู้ชมมันก็มีโชคมีลาภก็มีนะคะ แอดมินก็เลยจะมาขอตัวเลขโชคลาภของปู่ จอมปลวกนาคราชนะ นำกันนะคะท่านผู้ชมว่าใจคุณยายเพิ่นมาขอนะคะท่านผู้ชมคือเก่าเฮาอีกละเพิ่นจังสิจำวันที่ได้เนาะมาเอามือโค้งสุดท้ายแล้วเนาะป้า
เฮ็ดให้ข่อยงงเนาะหมู่บ้านนี่ข่อยเอามาตอนแรงเบิ่งท่านผู้ชม
มือนี่สองทุ่มเด้อปู่
หมู่บ้านนี่ผู้ข่าวย่างมาให้เพิ่นตอนแรงเนาะ
แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดไผ่หญ้าใหม่เพราะว่าเพิ่นไปจุ
เอาออกซะ สิเฮ็ดขึ้นพุ่น บัดนี้เด้อปูเด้อ
เป็นยังเวลาถ่ายขึ้นสิขึ้นมือเนาะผู้ข่าวงง นี่แม่เวลาถ่ายสิ
เอายายขอเลขลาว
อ๋อบอก
ปูเอ
พัฒนามื้อนี้เด้อ
ว่านำเบิดเต็มแก้ว้ท่านผู้ชมค่ะ
ย ขอเลขลาวพัฒนาเด
เอามาให้หมู่บ้านตอนแรง้คำๆเนาะ
อปูมือแรงนี่ สองทุ่มบ่สองทุ่มครึ่งบ่
อืมสองทุ่มครึ่งให้ปู่ไปเหยียบไว้ให้
สองทุ่มครึ่งให้ปูไปเหยียบไว้เด้อ
เอาคือหนึ่งสามหาชัดๆครึ่งวัดบางหันแหม
ลูกหลานมา เอาชัดๆเด้อปูเด้อ
อืม
อืมเอาหนึ่งคือหนึ่งสามหานะ
อืม อืม
ว่าก็มี เอฟ ซี มีโชคดีมีโชคลาภนะคะท่านผู้ชมเพิ่นเห็นหนึ่งสามหานะคะ
อืม ให้เจ้า ให้เจ้าคือขัดแต่ว่า
มาย่ำอีกนะปูโอ้ยแม่ปูเอ้ย
เอาแม่ป้าธูปเจ้าบ่ใหม่บ่
อืม
ยังมาไก่นะเถอะ
มันลม
เดี๋ยวนะคะท่านผู้ชมเราก็ต้องรอสักก่อนเด้อนะคะ
ปูเด้อ อืม ให้ลูกให้หลาน
ให้ให้ยายเพิ่นนั่นจุดเป็นเลขธูปไปนำนะคะท่านผู้ชม
ขึ้นมา ขึ้นมาให้ลูกให้หลานเห็นเด้อค่ะ
อันจันหอม
ที่ให้ยายเอาน้ำจันหอมใส่นะคะท่านผู้ชมเขาจังจะเอาอันบ่ต้องใส่อันเอาช่างเขาจังเอาแป้งซิดใส่อีกรอบนึงนะคะ
ท่านี้ละท่านี้ละ
ขึ้นมาชัดๆเด้อผู้เอ้ยผู้ใดมีบุญวาสนา
อ่ะ
เอฟ ซี ผู้ใดเพิ่นเข้ามาซองก็ขอให้เพิ่นเห็นเป็นตัวเป็นตนอย่าปิดบังตาข้าเจ้าเด้อ
ตัวใดปู ขึ้นมาให้เห็นเด้อ อืม นี่ละ นี่ละ
นี่ค่ะท่านผู้ชม
นี่
ฟ้าก็ขึ้นมาคักเลย
ตัวใดนี่นี่เบิ้งกันนะ
สี่ห้ามึงเกิงอยู่กับห้าห้า
โอ้ยนี่นี่ นี่นี่หา
อืม
นี่ตีหยังสู้เบิ่งกันนั่น หาอีกวะ เบิ่งกันนะ
สี่ห้าห้าปฏิโท แม่นอยู่
ว่านี่ถึงท่วมแห้ง
อืม
นี่ค่ะว่า
เอ้ามีหยังระบาดที่นี่
สองนาที
อาผู้เบิ่งก็มี
มันก็สิจุดธูปนำอยู่เด้อนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าอาจจะลองเบิ่งนะคะผู้ใดตาดี ซองเห็นตัวใดกะเบิ่งเอาเด้อให้
นี่แหละมองได้เลย
อันปู่ให้เห็นคือหนึ่งสามหายเด้อปู่เอ้ย โปรดภัย เอฟ ซี ให้เขาเจ้าได้มีโชคมีลาภ
อืม
สุขุสุขคน
ให้ลูกให้หลานเห็นเป็นตัวชัดๆขึ้นมา
อืมเป็นตัวสั้นๆเพราะว่ามือนี้เป็นมือเลขออกพอดีเนาะ
อืมเป็นมือเลขออกหวยลาว
อืม
อืม
พัฒนาเด้อปูมือนี่
มาย้ำอีก
มาย้ำว่าอันเพราะว่าเป็นมือเลขออกเราสิจำวันที่ได้ตัว
ลูกหลานมาย่ำบอก ลูกหลานมาย่ำอีก
อืม
มือที่ออกมันเอาจากได้ตัวคักๆน้ำปูนี่ล่ะอืมขอให้ปูให้เห็นเป็นตัวชัดๆขึ้นมา
คืองวดบางหันเนาะป้าเนาะ
ให้ลูกให้หลานเห็นเด้อ
หนึ่งสามห้าเขาเจ้าเห็นจังใดก็สามารถเงิดคักจ้ะ
อืม ท่านผู้ชมก็เบิ่งเอาผู้เพิ่นเบิ่งก็ได้
เดี๋ยวนะคะคุณผู้ชมเอา
อ้าว
ยายเอาแป้งมา
เป็นหยัง
นี่
ซีใส่นะยาย
เออนี่จังสีแม่ละแจ้ง
หืม
เอาแป้งมาซีใส่อีกหด
ให้แจ้งจังสีเนาะให้เพิ่นเห็นยอดเห็นหยังแน่แม่จังสีละเจ้าค่ะ
อุ้ย แปะ ฮะ
เอาละค่ะท่านผู้ชมให้ยายเพิ่นลูบเนาะ
ลูกเจ้าว่า เอ
ลูบจักสามเพียก็พอละเออ
อปูเอ้ ย
เพราะเขาสินำจันหอมเขาก็ต้องมาลูบใหม่อีกนะท่านผู้ชมจังสีนั่นจังสีเห็นเป็นอัน
ขึ้นมา ขึ้นมาให้ลูกให้หลานเห็นเด้อตัวสักๆเด้อท่านผู้ชมกระเบิงเอาเด้อ
นี่เห็นบ่ชัดกับบัดที่นี่ อืมเอาบัดนี้เอา
อืม อ่า
อ้าว
ลอยลอยขึ้นมาคืองวดบางหันเนี่ยเนาะ
ลอยขึ้นมาปูเอ้ยขึ้นมาให้ลูกให้หลานเห็นท่านผู้ชมเบิงเอาเด้อผู้เพิ่นเบิงก็ได้อืมเบิงเอาช่วยกันไป
เมื่อนั้นก็บอกเขาเจ้าอัน
อืม
ว่าอันอิหยังก็วิ่งสามรูดสามเนาะมื้อนั้นเนาะ
อืมอืม
พี่ป้าจะมาเบิ่งกันนะเจ้าเห็นเลขอีหยัง
อืม
ก็บ่เห็นเลขสี่หนึ่งเลขสี่เจ็ดเนาะมัดก็เป็นจังซั่นเนาะ
อืม
ให้คุณยายเพิ่นสี่เลขให้เด้อนะคะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมแล้วแห่งตาดี
หืม
พระเจ้าน่ะแห่งตาดีก็เฮา
เนาะ
ตาดีก็ให้เพิ่นเบิ่งก็เฮาก็เบิ่งไปนำเว้าไปนำ
บ่กล้ามาบ่แม่
นี่คือเลขสามนี่คือเลขเจ็ดแท้เบิ่งช่วยกันมันกันนะนี่เลขสามนี่เลขเจ็ดเนี่ยมันคือว่าเบิ่งช่วยกันกัน
ใช่ละคุณยาย อืมเลขเจ็ดอีหลี
นี่เลขสามนี่เลขเจ็ดนี่หัวมันยังมัน
เลขหนึ่งเจ็ดด้วยนั่นแหม
แม่นบ่
อือ
อืม
สิบเจ็ด
เบิ่งช่วยกัน
ผู้ใดเห็นก็คอมเมนต์มาเด้อผู้ใดเห็นตัวใดก็ได้นะคะท่าน
นี่หยังเฮา
คือ
ผู้ชม
เขียนหมดก่อนอยู่ไสวะ
เตี้ยเพิ่น คือเตี้ยเพิ่นก็ขึ้นนี่เด้นี่นี่
หมดก่อนเกือบ
อืม
นี่เพิ่นขึ้นนี่เฮาเห็นเด้อนี่เพิ่นเคยขึ้น
สี่ตัวพุ่นเด้
อื
วางนี่เด้นี่นี่
มอืมอืม
นี่เพิ่นเคยขึ้นนี่นี่เบิ่งเอานี่นี่ อ่ะเลขหยังนี่
ไม่ชี้แห้งซะเนาะ
ขึ้นมาให้ลูกให้หลานเห็นเด้อปูเด้อตัวแดงจึงคืงขึ้นมา
อืมแดงจึงครึ่งเลยเนาะปูเนาะลอยขึ้นมาโหลด
อืม อืมลอยขึ้นมาเด้อปูเด้อ อืม ก็เพิ่นเคยขึ้นวางหันละ
จักมากมากเลยรูปแรกๆกัน เห็นอีหลีสี่หาหา
นี่ นี่
พ่อนั่นย้ายลูกอีกสี่เจ็ดหกเห็นแค่นี่แหละเอ็ดเล่เห็นนั่น
นี่ นี่หยัง นี่
มาเขียนให้คนได้ไหม
เอาสมมตินี่เขียนไว้อีหยังขนาดเจ็ดหกนี่
นี่หยังไง นี่ นี่ไหมคือศูนย์นี่คือศูนย์เธอนี่นี่
ใส่ยาย แล้วก็ศูนย์บางกลางอยู่บาดนี่เอา
นี่ไหม นี่ไหม
คือศูนย์
ขึ้นมาให้ลูกให้หลานเห็นเด้อปู
ในท่านผู้ชมเขาก็ล่อไปก่อนเพราะว่าอันบางเทื่อเพิ่นก็ทันละขึ้นเลขให้เนาะศูนย์หนึ่งบ่แม่ป่าจะมาเบิ่งกัน
ขึ้นมา อันนี้คือเลขหนึ่งอันนี้คือเลขหนึ่งอันนี้เลขหยังเลขห้าพัน
เอ อ เลขศูนย์เลขศูนย์หนึ่ง
เลขหยังคือว่าคือสาม
อืมศูนย์มึงกึ่งมาและยาถูก
นี่ศูนย์นี่ศูนย์นี่ศูนย์
อ่าอันนี้ก็ศูนย์คือกัน
เนาะ
เอาแม่ป่าจะว่าศูนย์หนึ่งบ่
อืม
อืม
นี่นี่นี่เลขศูนย์
ศูนย์หนึ่ง อืมอันนี้ก็หนึ่งอันนี้ก็ศูนย์เนาะ
นี่เลขหยังสัน อืม
เอาก็พิจารณาเบิ่งนะคะท่านผู้ชมแนวทางหวยลาวของเฮามื้อนี้นะคะ
ใส่
ปู่เพิ่นอาจจะให้เป็นตัวเลขโชคลาภ
อ๋อเลขทูปเขาคือมีศูนย์นำ
ครึ่งงวดที่แล้วก็ได้นะคะท่านผู้ชม
เลขทูปเขาคือมีศูนย์นำอ่ะ
ก็ขอให้ท่านผู้ชมเข้ามารับชมนะมาเบิ่งก็ขอให้เห็นเป็นตัวเลข โชคลาภลอยขึ้นมาเด้อก็จะให้ปู่ก็ให้เขาเจ้าเห็นชัดๆอย่าปิดบังตาเพิ่น
อีอีอีจุ่มกับมาเบิ่งตัวว่าน
หืม
ก็มีสอนวันเห็นหาแปด
ผู้ใด
อีจุ่ม
เขามาขอเลขหยัง
อืมมันว่าสิมามีภาพมีสอนไป เงินมันมาเบิ่งมันให้สอนแกมาเบิ่งบ่เห็นจักเทีย อีจุ่มลูกนายม
อืม
นี่นะคะท่านผู้
อันว่า
เห็นหาแปด
ชมเอาซองซองซอง
ย่ามันงานเห็นหาแปด
เอา
มันว่าสิมาคออยู่กูบอกมัน
นี่มาเบิ่ง บัดมื้อนั้นเฮาเบิ่งเป็นเลขอัน อยู่นี่มื้อนั้นเฮาเบิ่งเป็นสีชมพูนี่มันสีเลขมื้อนี้เป็นเลขสี่เด้บ่แม่นเลขเก้าเด้มาเบิ่งคักๆเด้อนั่น
ใส่ เบิ่งกันนะเบิ่งเถอะ
อืมอืม
เอาคือเป็นสีชมพู
เอาปูขึ้นมาเด้อปูเด้อ ขึ้นมาให้ลูกให้หลานเห็นเด้อ
อืมมาเห็นสี่ชัดชัด
อื
นี่ลูกให้แม่ใหญ่ลูกเบิ่งอีกอยู่บ่
ม เอาไม่ป้า ส่วนน้ำไว้เลย
นี่นี่ขึ้นมาสีชมพูเราเด้อแล้วนี่
คือเป็นจังซั่น
ขึ้นสีชมพูขึ้นมาล่ะ
ว้ายแม่ป้าบ่มีผู้ใดมาเฮ็ดเด้เนาะ
เอาขึ้นมาปูบ่ บ่มีไผมาเฮ็ดเพิ่น
นี่ไม่เพิ่นเพิ่นส่องเอา
นี่กัน
ศูนย์หนึ่งสี่โอ้คือเป็นจังซั่นโอ้ยท่านผู้ชมเบิ่งกันนะดิตัวเลขคือมางามคักแท้บัดนี้ก็เรียนขึ้น
เอา
สว่างขึ้นสว่างขึ้นนะคะเอาเอาเงียบๆให้
อืม ขึ้นมาคักๆปวดปูให้ให้ลูกให้หลานเห็นเด้อ ลาวพัฒนาเด้อมือแรงปู
สองทุ่มครึ่งวันที่ยี่สิบ
สองทุ่มครึ่งวันที่ยี่สิบ
มื้อนี้ละ
อืม
แต่ว่าหาก็สิมีอยู่ได้นั่น
สาธุเด้อผู้ใดเข้ามาส่องขอให้เห็นตัวเลขสามตัวเด้อให้ถูก
ขึ้นมา อืม
ผู้ใดเข้ามาเบิ่งรับชม
สามตัวเลย
นะคะกดไลค์กดแชร์แอดมินนำเด้อนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะท่านผู้ชมค่ะผู้ใดกดไลค์กดแชร์เห็นสามตัวเด้อ
อืม อืม อืม
แอดมินก็พอไปสั่นละ
ช่องเรพารวยชาแนล ช่องเอื้อยเขียว
อืม
คุณยายติดตามคุณยายด้วยนะคะ
ไอ้เขียว ไอ้เขียวพารวยไอ้เล่พารวย ท่านผู้ชมกระเบิ่งเอาเด้อตัวใดก็ได้
ป้า มาเบิ่งเลขเนี่ยมาขึ้นคักแท้ เลขมาเบิ่งของฉัน
อืม
พูดน่ะศูนย์หนึ่งมือเกิงอยู่
อันปูขึ้นมา
อืม ศูนย์หนึ่ง
ขึ้นมาปู มาให้ลูกให้หลานเห็นเด้
มีแต่ศูนย์ รูดศูนย์วิ่งศูนย์เท่านั้นแล้วให้เป็นแนวนี้เนาะ
อื ม มาให้ลูกให้หลานเห็น
โอ้ย เป็นหยังขึ้นมาบินแถวนี่เหรอ
แล้วก็รอรุ่นเลขถูกไปนำสกอนนะคะ
เออ
มันผูก็ได้
ท่านผู้ชม ว่าจะได้
ให้
ใหม่บ่นี่
ตัวใดนะคะ
ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด
นี่เป็นศูนย์มันเกิน้
อ เบิ่งเอา
เราก็ไปเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งก่อนเด้
อืม
ใหม่
อ
อืม
ก็อยากให้ท่านผู้ชมเข้ามาชมเห็นเป็นตัวเลขสามตัวขึ้นละเนาะ
อืม เอาจอมให้เพิ่นเบิ่งแล้วบ่เพิ่นท่านเห็นจอมแล้วบ่
เอาเจาะเอาเจาะอันแต่ว่าอันคุณวันคุณตาเพิ่นมาเอาอัน เพิ่นมาเอาหยังก่อนเลยเพิ่นมาเอาโทบเพิ่นมาเอา
เอาไผ่หญ้าออก
เอาไผ่หยาออก
ไผ่หญ้า
ไผ่
เพราะว่า
ออกนะคะท่าน
หญ้า
เพิ่นสร้าง
ผู้ชมเพราะ
ออก
สูง
ว่าอัน
เพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดสูง
เพิ่นสิขึ้นไปอีกก็สั่นนะคะท่านผู้ชมตอนนี้เพิ่นจำศีลอยู่ว่า
เออ
จอมปลวกนาคราชจอมปลวกประหลาดนะคะท่านผู้ชม
จำศีลกะ อย่าว่าลูกหลานมากวนเด้อปูเด
อัน้
อจำศีลก็ได้ จำศีลกะ
อืม
แห้ง
อืม
คุณตาเพิ่นเอาอันพาน่ะออก
คิ้วแห้งคัก
อันเพราะว่ามี
จำศีลนี่ละเพิ่นแห้งให้โตเด่น
อืมแต่ว่าเพิ่นกลับมาอยู่ใหม่แล้วเด้ของหันเพิ่นไปจำศีลเพิ่นกลับขึ้นมาอยู่
อืม
เออ
นี่แล้วค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่าเพิ่น
ให้โตเด่นเด่น
มีเอฟ ซีบางคนเห็นเพิ่นนั่งสมาธินะ
เอา
อืม
มาสร้างมาเถอะ
เอฟ ซี แม่น เอฟ ซี
พวกเขาเจ้ามีเส้นเนาะ
เอฟ ซี เพิ่นนั่นเอ่อติดต่อมาทางเบอร์โทรนะคะท่านผู้ชมคะ
อีดาว อีดาวก็เห็นหอดตีนเพิ่น
อัน เพิ่นมา
เห็นหอดพวกเฮา
เห็นเห็นเพิ่นนั่งขัดสมาธินะคะ
อืม
เออจำศีลอยู่
ผู้ใดเห็นกับคอมเมนต์มาเด้อ
อีดาว อีดาวว่าเพิ่น
ถ้าเห็นเป็นตัวเลขก็บอกแอดมินนำแน่
อีอีดาวว่าเ
นั่น คอมเมนต์มาเนี่ยเนาะ
ก็สิได้มีโชคนำกันเนาะ
พิ่นอีดาวเห็นหอดตีนเพิ่นว่าซั่น งามงามไม่กันเท่าเพิ่นก็งามงามอีดาวว่า
แต่ว่า ท่านผู้ชมแต่ว่าแอดมินเห็นเลขศูนย์หนึ่งเด้ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดนะคะโอ้ยมือคือเห็น
อีดาวเห็นไม่กระเท่าเพิ่นมันมาเดี่ยมงามงาม
แอดมินเห็นเป็นเลขศูนย์หนึ่ง
ก็เอาไปเป็นแนวทางเนาะแอดเขียววิเคราะห์ซอยกันเนาะ
ศูนย์หนึ่งสี่นะคะท่านผู้ชม วิเคราะห์ซอยกันนะคะ
อีดาว
จะเห็นคือกันบ่
อืม
แต่ว่าแอดมินเห็นศูนย์หนึ่งสี่
สู้สู้เอายาสูบกับหมากับผู้มาไว้ตีนเพิ่นอีดาวว่า
อืม อืม
อีดาว
มีสูกอีก มีสูกวันนี้ก็เสียวมาอีกนะปูนะ
ไม่
มันศูนย์สองหน่วยบ่เธอ
ถ้ากันหากับมาไว้ตีนเพิ่นก็เอาไว้ทั้งขางก็ได้
เขาพูดจากเพิ่นอยู่ไสเนาะ
ดาว
อ่ะซองไปนำกันนะคะท่านผู้ชมเขาก็ขยับไปเรื่อยๆนะคะอาจจะเป็นตัวเลขก็ได้เนาะ
มันยังอีกเนาะบัด
อืม นี่แหละย้อนไข่อันนี้แหละคอยเอาไปไว้หิ้งให้อย่างนี้ใส่มีตัวเลขบ่หวดทันทีเห็นสิบหกก็ออกเด้อ
มาเด้เบิ่งไปเบิ่งมาถึงคนรออยู่เด้
อ่าผู้ที่เข้ามารับชมให้มีโชคมีลาภนะคะท่านผู้ชมค่ะ
อืมเขาจะว่าไข่ขี้เกียจแต่ว่าเอฟเอว่าไข่ทองคำ
เขาก็จะรอเบิ่งอันอันเลขธูปเลขธูปนี่ก็ตั้งหากนะคะท่านผู้ชมก็มีแต่เลขศูนย์นะคะท่านผู้ชมเอา
ใครขี้เกียจน่ะ ที่มีศูนย์บ่
แต่ว่าอยู่อยู่ข้างในแอดมินเห็นศูนย์หนึ่ง
อืม
แต่ว่าเลขสี่เห็นพอล่างๆนะคะท่านผู้ชม
อืมเออปู่
มันอาจจะเป็นตัวเลขเขาก็วิ่งศูนย์รูดศูนย์ก็ได้นะคะท่านผู้ชมงวดนี้แอดมินว่าศูนย์จะมา
ขึ้นมา ให้ลูกให้หลานเห็น ใครขี้เกียจ
นะคะ
แม่ขอสมมติมาเขียนให้นะตัวเลขลงแรกๆนั่นเพราะว่าขึ้นสัตว์อิหลีเอาไปเป็นแนวทาง
ท่านผู้ชมซองต่อนะคะท่านผู้ชมซองถ่าเลขถูกเลขถูกก็มีศูนย์ขึ้นมา
นี่บังตานาคน้อยอืม
จังๆทั้งหมดบางหันได้กับใครเนาะ
เนาะ
ผู้เขาเจ้าเห็นมีโศกมีลาภอยากให้ไปถูก
เอามา โตคักๆเด้อปูเด้อ
แล้วก็เจ้าถือเป็นแสน
แม่นย่างไว้เด้อปู
โอ้
เด้อปู่เอ้ย
เพราะว่าผู้เพิ่นเบิ่ง
โหคือขึ้นสีชมพูสุดๆ
อืมอุ้ย
อยู่ใส่ระบัดเนี่ย
นี่
อุ้ยอุ้ยน่ะเด้อุ้ยอืม
ก็นี่เด้นี่เด้นี่เด้ ขึ้นสีชมพูนี่
ใส่ใส่ใส่
นั่นเด้นั่นเด้มองที่เจ้าอันได้สิบสามหา
นี่ นี่มาขึ้นหนึ่ง
ว้าว
นั่น
นี่ขึ้นหนึ่งเถอะนี่
เออ
นี่มึงเขาเจ้าอีกหนึ่งสา
หนึ่ง
แมน
หนึ่ง
มหาเนาะ
แมนแมน
สามศูนย์แม่ป้าเขียนแล้วนี่
เออยายเห็นหนึ่งสามศูนย์ค่ะท่านผู้ชมค่ะยายเห็นหนึ่งสามศูนย์เนาะ
หนึ่งสามศูนย์ อืม นี่หนึ่งนี่สามนี่ศูนย์
อืม อืมยายเห็นหนึ่งสามศูนย์
หนึ่งสามศูนย์ ขึ้นสีชมพูขึ้นเลยนี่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 
เออคือสีชมพูอยู่แล้ว สีชมพู วันอังคารของแอดรี
เอานะคะเอากระเบื้องเอาเด้อนะคะท่านผู้ชม
เนาะตรงสี
นี่นะคะท่านผู้ชมศูนย์เก้าศูนย์นะคะ
เอากับสองหนึ่งกับอัน
หรือว่าจะเป็นศูนย์หกหกศูนย์ก็ได้เด้อนะคะนี่นี่ก็คือ
หาสะหาสามนี่สามหา
เอา
เลขถูกปูนะคะแต่ว่าคันผู้ใดซองเห็นตัวใดกะขอให้มีโชคมีลาภสุขสุขคนเนาะนี่ก็เป็นเลขถูกเพิ่นนะคะหกกับศูนย์ตัวเดียวโอ้หกกับเก้าตัวเดียวกันเด้อ
หาสาม สองหนึ่งห้าสาม เขาก็ยังถือกันหนึ่งห้าสามมาเลย
อืมแต่ว่าเขาจะซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ
เด้อปู่เอ้ยมาให้ลูกให้หลานเห็นเด้อ
นะคะอันนี้ก็คือเลขถูกเพิ่นนะคะท่านผู้ชมเฮากะ
บอกเขาเจ้ากลับหัวนะไหม
กับหัวเอานะคะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเฮากะเอ่อ
เบิ่งเอ อ
ไปกลับ
เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมผู้ใดก็เห็นแล้วก็คอมเมนต์มาบอกอัน
ไปกลับเด้อ นี่ล่ะนี่
แอดเขียวนำเด้อเขียวก็อยากมีโชคมีลาภ
แม่นจ้ะ
<laughs> นะคะท่านผู้ชม
อ่ะ
เบิ่งให้ไม่แน่นี่มันเรียกหยังไผว่านี่
ตัวใดล่ะคุณยาย
นี่กับตัวนี้กับตัวนี้กับตัวนี
เลขสี่คือเลขพี่ตัวเลขศูนย์อ้ยู่ในหัน
เลขหยังเบิ่งให้แน่
ศูนย์กากสากอยู่ บ่เห็นนั่นดิให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเอา
เบิ่งจังหนึ่งก็คือนี่ไงคือคือเก้าคือศูนย์แท้
นั่นเห็นบ่
นี่ไหมนี่ไหมนี่คือเลขเก้า
เลขศูนย์ก็ยังว่าผู้ขาเห็นแต่ศูนย์
นี่มัน นี่มันเป็นจังสีนี่มานี่มานี่นี่ศูนย์
ระวังเลขเบิ่นนะคะท่านผู้ชมค่ะศูนย์ศูนย์ก็ได้นะ
อืมนี่นะคะเขาก็ไปรับชมเป็น
เออ
เบิ่งซอยกัน
แนวทางนะคะท่านผู้ชม
ขึ้นมาแล้ว
เบิ้ลก็ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะ
ยายเพิ่นว่าเพิ่นกะเออจะเห็นนะคะเขาก็มา
ขึ้นขึ้นมาแล้ว
อืม
ชมให้ท่านผู้ชมได้ชมตัวพอบุญบารมีเพิ่นนะคะจอมปลวกประหลัด
มองไอ้เขียวแห้งเบิ่งตรงๆนี่เบิ่งอย่างนี้นี่นี่
จอมปลวกอาถรรพ์นะคะท่านผู้ชม อันใดล่ะคุณยาย
นี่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 เลขเก้า
อืม
นี่เลขเก้านี่เลขหนึ่งนี่เลขศูนย์
อืม
คือบ่นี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 ่
ยายเห็นอยู่จุ่ม
เบิ่งข้างนี่เป็นจังสี่เป็นเลขเก้าเลขหนึ่งเลขศูนย์เออ
บอก มองเลขมองเจ้า
เบิ่งทั้งข้าง
ชมเพิ่นซองเรานะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็เลขถูก
สี่เลขศูนย์จังหนึ่งก็คือเลขหกได้ยาย
อืมแม่นอยู่วะ
เออ
บ่
อ่าท่านผู้ชมคะ
ค่ะ มารับชมกะ
จอไว้เนาะ
ขอมีโชคมีลาภนะคะ
ป้
จอไว้ให้ท่านผู้ชมดูนะคะ
สวัสดีค่ะ
า
นี่